สรุปด่วนครับน้องครบจบใน สามสิบ วิสำหรับการสอบกพปี หกแปด อะไรเข้าห้องสอบได้เครื่องแต่งกายเป็นยังไง เดี๋ยวพี่บัสสรุปให้ใน สามสิบ วิครับ โดยตรงนี้ประกาศมาชัดเจนแล้วนะครับ สี่ อย่างที่น้องต้องเตรียมมาเข้าห้องสอบอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเนอะเริ่มแต่อันแรกบัตรประชาชนตัวจริงนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเนอะถัดมาที่สองครับน้องคือบัตรประจำตัวสอบของพวกเรานะครับทำการปริ้นออกมาเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างรายละเอียดข้อ หนึ่ง กับข้อ สอง อันนี้ต้องตรงกัน ถัดมาที่สามครับปากกาน้ำเงินและอันที่สี่คือดินสอ สอง บี สำหรับฝนนะครับใครลืมในห้องสอบไม่ได้มีให้นะครับถัดมานะครับเรามาดูสิ่งที่เรียกว่าห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับก็คือมีหมดอยู่สามกลุ่มอันแรกก่อนพวกหมวดโลหะต่างๆนะครับไม่ว่าจะมือถือนาฬิกากุญแจรถพวกหมวดเหล่านี้นะครับห้ามเอาเข้ามาเด็ดขาดโอเคไหมถัดมาที่สองครับน้องคือเรื่องเกี่ยวพวกเอกสารต่างๆพวกโพยนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือห้ามเอาเข้าเด็ดขาดโอเคไหมครับถัดมาที่สามครับน้องอันนี้ชัดเจนมีน้องหลายคนถามพี่บัตรเยอะเครื่องคิดเลขเอาเข้าไม่ได้โอเคไหมครับทุกอย่างจะต้องใช้ดินสอปากกาของเราทดเท่านั้นถัดมาที่สามครับน้องเรื่องเครื่องแต่งกายอันนี้เน้นย้ำเลยเนอะใครทำผิดกฎเนี่ยคณะกรรมการมีสิทธิ์ให้เราเนี่ยไม่เข้าห้องสอบนะครับเริ่มแต่ของน้องผู้ชายก่อนระเบียบชัดเจนจะแขนสั้นแขนยาวเสื้อโปโลได้หมดเลยขออย่างเดียวคือสีสุภาพและเรียบร้อยสำหรับกางเกงก็เป็นกางเกงขายาวนะครับคราวนี้สิ่งที่น้องหลายคนพลาดก็คือเรื่องรองเท้ารองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าหุ้มส้นรองเท้าแตะเนี่ยอันนี้ห้ามเด็ดขาดโอเคไหมครับคราวนี้ในส่วนของน้องผู้หญิงครับน้องเหมือนของผู้ชายทุกอย่างเลยนะก็คือเสื้อสุภาพแต่คราวนี้ของน้องผู้หญิงเนี่ยก็คือใส่กระโปรงก็ได้ใส่กางเกงก็ได้ถ้าเป็นกางเกงก็เป็นกางเกงขายาวนะอย่างที่พี่บัตรขึ้นโชว์แล้วก็กระโปรงเนี่ยต้องเป็นกระโปรงหุ้มเข่าเออนะครับห้ามเป็นกระโปรงสั้นส่วนรองเท้าก็เป็นรองเท้าหุ้มส้นนะครับตามระเบียบปกติได้เลยครับและนี่คือสามเรื่องที่ต้องรู้เนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมสิ่งที่ห้ามแล้วก็เครื่องแต่งกายดังนั้นพี่บัตรขอฝากน้องไว้ด้วยและใครมีคำถามอะไรต่างๆนะครับคอมเมนต์มาได้เลยอยู่พี่บัตรไล่ตอบเนอะอย่าลืม save อย่าลืมแชร์นี้ไปบอกเพื่อนที่สอบกพด้วยทุกปีมีคนทำผิดระเบียบโดยตลอดเนอะดังนั้นเนี่ยอย่ามาตกม้าตายเด็ดขาดยังไงใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์แล้วก็ติดตามไว้แล้วเจอกับพี่บัตรที่คลิปหน้าครับ